สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งไก่ไข่สายพันธุ์แท้ สายพันธุ์พัฒนาครับ ไก่ไข่สายพันธุ์โรสไทยครับ โรสไทย สายพันธุ์แท้ สายพันธุ์นี้สามารถขยายพันธุ์ได้ครับ ขยายพันธุ์ได้ เพาะขยายพันธุ์ได้เองครับ บ่คือไก่ไข่ไฮบริดครับ นี่เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นี่ครับ ตัวเมียลักษณะแบบนี้ครับ ไก่ชุดนี้อายุ 4 เดือนครับ นี่ครับ ตัวเมีย นี่ตัวผู้ครับ ตัวผู้ลักษณะแบบนี้ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ครับ เหมาะสำหรับการเลี้ยงแบบปล่อยให้หากินตามธรรมชาติครับ นี่ครับ ครับ พอดีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวครับ มีไก่ไข่โรสไทยครับ ที่ฟาร์มครับมีไก่ไข่โรสไทย ชุดนี้ก็อนาคตว่าสิไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ ตัวนี้พอดีขาเสียก็เลยปล่อยไว้นี่ก่อนครับ ขาเสีย ไก่โดนทับแต่น้อยก็เลยขาเสียครับ นี่ไก่ชุดนี้ก็นำมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ปีกกบินทร์บุรีครับ นี่ครับ เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ให้เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติ ให้เกษตรกรนำมาเลี้ยงในครัวเรือนครับ พอดีผมก็ซื้อพันธุ์จากเพิ่นมาครับ ตั้งแต่เป็นลูกไก่ ไผที่เคยเบิ่งคลิปผมก่อนหน้านี้ก็สิเห็นอยู่ครับ ลูกไก่ผมตอนมาใหม่ๆนี่ครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ ไก่ไข่โรสไทยครับ ข้อดีก็คือขยายพันธุ์ได้ครับ ขยายพันธุ์ได้ ขยายพันธุ์เอามาผสมกันก็สิ ลูกออกมาก็สิเป็นคือพ่อคือแม่เลยครับ เป็นไก่ไข่ได้ แต่ว่าไก่ไข่ไฮบริดหรือไก่ไข่ที่เพิ่นเลี้ยงเป็นกรงตับนี่ เวลาขยายพันธุ์มาแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ก็จากพันธุ์ก็สิบ่เป็นลูกก็สิบ่คือพ่อคือแม่ครับ เพราะว่าเป็นไก่ไข่ไฮบริดที่เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์มาจากสี่สายพันธุ์ ผมก็บ่รู้ว่ามีสายพันธุ์หยังแหน่ครับ ไก่พวกนั้นต้องซื้อลูกไก่มาอย่างเดียวครับ บ่สามารถมาขยายพันธุ์เองได้ บ่คือไก่ไข่โรสไทยครับ นี่ครับ ตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ นี่ผมถ่ายตัวเมียให้เบิ่งนี่ครับ ลักษณะสีสันแบบนี้ครับ ไก่ไข่ตัวเมียเป็นแบบนี้ นี่เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้นี่ ตัวผู้ก็สิออกฮอนอย่างแน่ครับนี่ อายุประมาณ 4 เดือนครับ 4 เดือนกว่าๆจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ พาไปเบิ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งอยู่ฝั่งนั้นก็เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้เช่นเดียวกันครับ เป็นไก่ไข่บราพีมัดล็อกครับ นี่ครับ สายเยอรมันครับ นี่บราพีมัดล็อกนี่สายเยอรมัน ไก่บราสายเยอรมันครับ เอาแดงเลยครับ ตัวผู้ตัวเมีย มีอยู่สี่ตัวครับ ลูกไก่กะผมเพาะไว้เป็นบางส่วนครับ ลูกไก่ ไก่บาพลีมัธล็อก เดี๋ยวลูกไก่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกทีนะครับ พ่อพันธุ์ไก่ไข่สายพันธุ์แท้เช่นเดียวกันครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้เป็นไก่ไข่สวยงามพร้อมครับ เลี้ยงไว้สวยงาม เลี้ยงไว้กินไข่ครับ ขยายพันธุ์เองได้คือกันครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ที่เพิ่นนิยมเลี้ยงก็เป็นมีหลายสายพันธุ์ครับ มีไก่โรดไอแลนด์เรดครับ ทั้งสายออสเตรเลีย สายอังกฤษ สายอเมริกาครับ สายอเมริกา แล้วก็ไก่บาพลีมัธล็อกสายเยอรมัน สายอเมริกาครับ เล็กฮอนฮอนจากสายอิตาลี แต่ก่อนผมก็เคยมีอยู่ครับ พอดีหมากัดตายหมด เล็กฮอนฮอนจาก เป็นไก่ไข่ที่ไข่หลายที่สุดนะครับ เล็กฮอนฮอนจาก แต่ว่าไข่ค่อนข้างฟองเล็ก ไข่ฟองสีขาวครับ เล็กฮอนฮอนจาก แล้วก็สมัยใหม่ทุกมื้อนี้ก็มีอีกหลายสายพันธุ์ครับ อีกหลายสายพันธุ์ ไก่ไข่ที่เพิ่นนิยมเลี้ยงก็ซักเซสอิหยังก็มีอีกหลายสายพันธุ์ครับ ยกตัวอย่างอย่างซักเซสพวกนี้ครับ มีหลายสายพันธุ์ครับ ไก่บาพลีมัธล็อก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลูกไก่บาครับ ลูกไก่บาที่ผมเพาะไว้ครับ คอกก็เป็นลักษณะนี้ เฮ็ดแบบบ้านนอกบ้านนานี่แหละครับ คอกก็ได้ นี่ครับ ไก่ก็ปล่อยเฮ็ดไว้ข้างคอกงัวนี่ครับ อากาศมันร้อน ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ครับ ไก่ไข่โรดไทย ไก่สายพันธุ์แท้ ไก่ไข่โรดไทยครับ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆ ถึง 2 เดือนก็สิเริ่มไข่แล้วครับ เริ่มไข่ เริ่มให้ผลผลิตแล้ว นี่ครับ ลูกไก่บาพลีมัธล็อก สายเยอรมันครับ รู้สึกสิเป็นตัวเมียค่อนข้างหลายตัวอยู่ครับนี่ ที่แน่ๆ ที่ผมเบิ่งนี่ตัวข้างหน้าตัวนี้นี่น่าสิเป็น ตัวนี้น่าสิเป็นตัวเมียแน่นอนครับ นี่ ตัวนี้ตัวเมียแน่นอน ตัวเมีย บาพลีมัธล็อก สายเยอรมันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับ ตัวข้างๆ นี่ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย เบิ่ง สายพันธุ์แท้ครับ ปล่อยบ่ได้ครับ ปล่อยให้เขาหากินเดี๋ยวเหยี่ยว บ้านผมติดทุ่งนา เดี๋ยวเหยี่ยวมากินครับ เหยี่ยวมาเอาไปกิน ศัตรูค่อนข้างหลาย ไก่บา บาพลีมัธล็อกเนี่ย เบตง ตัวผู้ เล้าไก่